เดินทางแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันน้องๆ สวัสดีครับ ผมมา sofitel huahin ครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องนะครับน้องๆ
ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะคะ
จะเอาเข้าสนามปั่นไปของได้ครับที่ใกล้ที่สุด
เอ่อห้องของคุณผู้ชายจะอยู่ตึกไหนอะคะ
ห้องไหนสายพัน แล้วปั่นเสร็จแล้วก็จะ
ซันซัน
เดี๋ยวปั่นที่รถเลย
ซันซัน ซันซันไปไหนครับ
อ่ะไหน บอกแม่ซิไปไหน
ซันไปห้องครับ
นำไปเลยครับ
นี่มันอยู่สระตรง
นี่สระว่ายน้ำใช่ไหมครับ
สระว่ายน้ำ
ค่ะจะเป็นสระ signature นะคะจะมีเครื่องเล่นบีบี แล้วก็โรงแรมเราจะมีเอ่อสนามกอล์ฟเป็นมินิกอล์ฟธีม Wonderland ค่ะสิบแปดหลุม
ซันจะพาไปไหนครับ
นี่เล่นจักรยานฝั่งนี้เล่นจักรยาน
โอ้เดี๋ยวเราไปดูดิ
ฝั่งนี้ไม่เล่นจักรยานสามกิโล
start กับ finish start แปลว่าเริ่มต้น finish แปลว่าจุดจบ
ไหนซันหันหน้ามาหน่อยได้ไหมครับ
มันสามกิโลมันจะสามกิโลอยู่แล้วเนี่ยมันสามกิโล ผมอยู่นี่
อ้าว เราจะพามาดูห้องกันก่อนใช่ไหม
นี่
มาดูในห้องน้ำใช่ไหมได้
นี่ครับ เรามาดูในห้องนอนกันก่อน
นี่ครับ ก็เปิดทีวี
อันนี้คือเตียง แม่
อ่างด้วย
อ้าวไหน ตรงนี้เป็นอะไรบ้างครับเนี่ย
มีอ่างด้วยนะ
นี่เป็นมินิบาร์เครื่องชงกาแฟที่เป็นกาแฟที่อร่อยมากใช่
มีอ่างด้วย
โอ้โห
ว่าหันไปสิ
ย
อย่าไปตกใจนะ
อ่าง อ่างใหญ่มาก
สบายสบาย
ครับ ของเราคือห้องอะไร คอมฟี่
อ๋อนี่ยังอยู่ด้วยข้างล่างอ่ะมันเป็นของอีกห้องหนึ่งที่เขาบอกไว้
อ่า เดี๋ยวเราจะลงบันไดวนไปข้างล่าง ข้างล่างสระน้ำกันนะครับ คุณซันรอเพื่อนๆด้วยครับ
หืม
อันนี้มันคือห้องของเราใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่
นี่ อันนี้มันคือที่นั่งของห้องเรา
สรุปว่าข้างบนดีกว่าข้างล่าง
ฮะ
ข้างบนดีกว่าข้างล่างครับ
ขึ้นไปกันเถอะ
เฮ้ยมีพัดลมด้วย
อ่า มีพัดลมให้ด้วย
ขึ้นห้องไป
เอาเอาลงน้ำก่อนไหม
แป๊บนึง จะเอาสีดำ มันอยู่ทางนี้นะ
อันนี้ซันซันอยู่ที่ไหนละ ซันซันอยู่ที่ไหน ห้องคิดขับเหรอ
ไม่มีก็ได้
ฮะ
อนุญาต
ครับผม
ตอนหนึ่งครับ
สวยไหม ขี่ตรงเลนเป๊ะ
ซันซันรอป๊าป๊าก่อน
โอ้ยเหนื่อย
ป๊าป๊าก็จะไม่ไหวครับ
ดูนะ ดูวิธีลุงนะ หนึ่ง นะดูแบบนี้นะ หนึ่ง หนึ่งสอง มันเจ็บข้อเท้า
ซันซันรอป๊าป๊าก่อนนะ
อินนะ
โอ๊ยเจ็บข้อเท้าแล้ว เจ็บข้อเท้า เจ็บข้อเท้า เฮ้ยแหวน
อยู่ไหนคะ
นี่มันขึ้นยากมากเลย
ป๊าป๊าเอาลูกไม่ได้หรอก
รอบสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ยอมแพ้แล้ว
จะหล่นไหม เราว่ายน้ำไหม
ไม่มันเจ็บข้อเท้า
เราว่ายน้ำไหม
ไม่ไหวแล้วเจ็บข้อเท้า
ไม่ถึงไหม ไม่เดี๋ยวเราว่ายน้ำไปก็ได้
สันห้ามไปนะยืนเฉยๆนะ
ไม่มันเล่นด้วยอ่ะ
มันยากเว้ยอันเนี้ย
เจ็บข้อเท้ามากเลย
จับมาไต่มา ได้ไหม
เจ็บข้อเท้ามากเลยว่ะ
ได้ไหม
ไม่มันพังแล้วเว้ยมันไม่มีที่ไต่ มันพังแล้ว มันพังเว้ย ของเดิมมันมีที่ไต่
ป๊าป๊าเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวไปได้ไปตรงนู้นก่อน
เจ็บข้อเท้าเลย กลัวเลย
ไปลงก่อน พร้อม ฮะ ไป
หมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมา
ดูแบบบ้าก่อน
มาแล้ว
ทำแบบนี้สั้นๆ ดีๆนิ่งๆนะเดี๋ยวลงพร้อมกัน แม่พร้อมยัง
พร้อม
หนึ่ง สามไป หนึ่ง
สอง
ก็มามาป๊าจับลงใต้น้ำมาเร็ว
อ้าว
ชอบไหม
ชอบ
ไม่รู้
อ่ะนี่เดี๋ยวเอาวางลูกอย่างนี้แหละตีไปเลย นี่ตันตันผมจับยังไง อืม จับดีๆ อย่างนี้ อ่าเห็นไหม อ่าไปเอาวางอย่างนี้ดิอย่าจับสิอ่าตีไปให้ลงหลุม อ้าวป๊าป๊าบอกให้ไงให้ยืนดีๆแล้วไงไม้อ่ะต้องยืดลงไปให้มันติดพื้น
โอ้ยแม่
ไม้เนี่ยต้องยืดลงไปให้มันติดพื้น อ่า อ้าวเล็งให้ตรงหลุมอ้าวไม้ต้องยืดให้ติดพื้น
อุ้ยเอาเอาเอา
ขาตรงๆดิ
ตรงๆ
อุ้ย
อ้าวป๊าป๊าบอกว่าไงนี่ อ้าวลงแน่อย่างงี้อ้าวนี่ยืนตรงๆก่อน จับดีๆ จับไม้ดีๆ จับไม้ดีๆ อ้าวเนี่ย ลงยัง
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
เป๊ะ อาจารย์ทำอะไรอยู่ครับ อาจารย์ เล่นทรายเหรอะครับ
ตอนนี้ฉันขี่จักรยานอยู่ ไอ้นี่สามกิโลโอ้ยดิวเหนื่อยกันแล้วไง
จักรยานซ้อนกี่คนครับ
สามคน
อ๋อ
โอ้ นี่มันจะตายตายกันแล้วไง
กิโลเนี่ยกิโล
โอ้ยสามกิโลนี่ขี้แตกแน่
นี่แตกเลยเหรอ
อืม ยักษ์วันเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันแล้วฉันจะเหนื่อยมากแล้วเนี่ย ไม่ไหว ฉันเอาจักรยานสามคนนี่แหละฉันไม่อยากขี่คนเดียว โอ้ ฉันนี่ฉันมา sofitel huahin ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
โซเทลหัวหินครับ
แม่ ถ้าเกิดเรามากินอาหารเย็นที่นี่กระเป๋าฉีกแน่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูดูจำได้อย่างเดียวแปดร้อยห้าสิบ
อุ้ย อุ้ย วันนี้เรา ลงมานั่งกินตอนกลางคืนกันใช่ไหมครับ
ครับ ป๊า